ณหัวมุมตลาดเก่าในเมืองเล็กๆ มีร้านข้าวแกงเจ้าดังเจ้าหนึ่งขายมานานกว่า สามสิบ ปี เจ้าของร้านคือป้าอุ่น หญิงชราวัย หกสิบ ป้าอุ่นเธอไม่มีลูกมีหลานหรือสามี เธอขายข้าวแกงด้วยตัวคนเดียวมาตั้งแต่อายุ สามสิบ ด้วยนิสัยขี้เหนียว จิตใจคับแคบ ไม่เคยทำบุญทำทาน ไม่ว่าจะกับสัตว์ คน หรือแม้แต่พระแกก็ไม่เคยใส่บาตรเลยสักครั้ง จนเป็นที่กล่าวขานของคนในละแวกนั้น ถึงความแล้งน้ำใจของแกที่หาคนเทียบได้ยาก แต่แกก็ยังมีดีในฝีมือทำอาหารอยู่บ้าง จึงยังพอมีลูกค้าแวะเวียนกันมาซื้อข้าวแกงของแก แต่ก็ไม่มากนัก เพราะหลายคนเอือมระอากับความขี้เหนียวและแล้งน้ำใจของแก
ป้าทำไมข้าวราดแกงถึงได้น้อยจัง
ก็ข้าวของมันแพงขึ้นนิยะ จะให้ได้เยอะขนาดไหน ถ้าไม่อิ่มก็สั่งอีกจานแต่คิดเงินนะยะ
เสียงป้าอุ่นตอบลูกค้าด้วยอารมณ์หงุดหงิด เรื่องราวก็ดำเนินแบบนี้ต่อไปเรื่อยมา ลูกค้าก็น้อยลง น้อยลงทุกวัน สวนทางกับความขี้เหนียวแล้งน้ำใจของแกที่เพิ่มขึ้นทุกวัน
ลูกค้ามันไปไหนกันหมดวะวันนี้
เสียง ป้าอุ่นบ่นในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง เช้าที่วุ่นวายวันหนึ่ง ผู้คนต่างเร่งรีบไปทำงาน พ่อแม่จูงมือลูกหลานไปโรงเรียน ป้าอุ่นก็กุลีกุจจอกับการขายข้าวแกงของแกอย่างเช่นทุกวัน แม้จะไม่มีลูกค้าก็ตาม แล้วป้าอุ่นก็หันไปเห็นสิ่งผิดปกติกว่าทุกวัน คือมีลูกค้าตัวน้อยมานั่งรอแกอยู่เงียบๆ แต่เช้าที่หน้าร้านมันไม่ใช่คน แต่เป็นลูกแมวน้อยลายสลิด สีออกดำ ตัวน้อย ผอมโซ นั่งมองแกด้วยสายตาวิงวอนขอความเมตตา แทนที่แกจะสงสารและเมตตามัน แกกลับไล่ตะเพิดและเอาน้ำสาดมัน
ไปไกลๆเจ้าแมวสกปรกอย่าคิดนะ ว่าฉันจะให้ข้าวแกกินไป ไปไหนก็ไป
เสียงป้าอุ่นไล่ลูกแมวตัวน้อยดัง จนชาวบ้านที่เดินผ่านต่างพากันหันมอง พร้อมส่ายหน้าให้ความใจดำของแก แม้ป้าอุ่นจะไม่ต้อนรับและไล่มัน แมวน้อยก็ไม่ไปไหน มันยังมานั่งเฝ้ามองแกทุกเช้าอยู่หลายวัน เหมือนได้รับมอบหมายภารกิจบางอย่างจากใครบางคนให้มาตรงนี้ เจ้าแมวน้อยลายสลิดสีออกดำ มันคือแมวกำพร้าที่แม่และพี่ๆของมันถูกรถชนตายเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เหลือเพียงมันตัวเดียวที่รอดมาได้ จะว่าเพราะดวงหรือฟ้ากำหนดก็อาจว่าได้ แมวน้อยมานั่งเฝ้าป้าอุ่นทุกวัน และทั้งวันไม่ยอมไปไหน มันได้อาศัยเศษอาหารจากผู้คนที่ผ่านไปผ่านมา แบ่งให้ด้วยความสงสาร ประทังชีวิต ส่วนป้าอุ่นนั้นเหรอ แม้แต่ข้าวเม็ดเดียวยังไม่เคยให้กระเด็นตกมาถึง จนช่วงสายของวันหนึ่ง ผู้คนเริ่มบางตา ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองสิ่งที่ต่างสายพันธุ์กันคือป้าอุ่น มนุษย์ป้าขี้งกขี้บ่น แล้งน้ำใจ กับลูกแมวน้อยกำพร้าผอมโซได้เริ่มเปลี่ยนไป วันนั้น ป้าอุ่นแกมีอาการลุกลี้ลุกลน หรือค้นหาสิ่งของสำคัญของแกที่หายไป แต่ไม่ว่าแกจะรื้อตรงนั้นหาตรงนี้เท่าไรก็หาไม่เจอ แน่นอน เจ้าแมวน้อยกำพร้าก็นั่งมองแกอยู่ที่เดิม ที่ประจำของมันเช่นทุกวัน ทุกอาการ ทุกการกระทำของป้าอุ่นอยู่ในสายตามันตลอด มันค่อยๆขยับลุกจากที่นั่งประจำของมัน เดินไปที่โต๊ะขายกับข้าว แล้วมุดลงไปใต้โต๊ะ มันค่อยๆคาบแล้วลากสร้อยคอทองคำหนักประมาณสองสลึง ออกมาจากใต้โต๊ะแล้วนั่งลงร้องเหมียวเหมียว เรียกให้ป้าอุ่นหันมา เมื่อป้าอุ่นหันมา แกก็ดีใจอย่างมาก เพราะสร้อยเส้นนี้เป็นสมบัติชิ้นเดียวที่แม่แกทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้า ก่อนจะจากแกไป แกรักสร้อยเส้นนี้มาก แกไม่เคยคิดจะขายมัน แม้ว่าแกจะลำบากเพียงใดก็ตาม ป้าอุ่นหันไปมองที่แมวน้อยกำพร้า ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปลูบหัวเจ้าแมวน้อย พร้อมกับพูดว่า
ขอบใจมากนะเจ้าแมวน้อย เจ้ายังไม่มีชื่องั้นชื่อถังทองแล้วกัน ถ้าแกอยากอยู่กับข้าข้าก็จะให้อยู่
หลังจากนั้น ป้าอุ่นก็คอยให้ข้าว ให้น้ำ คอยเลี้ยงดูเจ้าถังทองลูกแมวกำพร้าเป็นอย่างดี ทุกครั้งที่แกให้ข้าวมัน แกรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่นั้น แกเริ่มเปลี่ยนไป แกรู้จักให้ ไม่ว่าจะกับคนหรือสัตว์ หันมาใส่บาตรพระทุกเช้า มีน้ำใจกับลูกค้า
ป้าวันนี้ทำไมให้ข้าวแกงเยอะจัง
เออเองก็กินเยอะๆ จะได้มีแรงไปทำงาน ไม่พอก็บอกข้านะข้าจะให้เพิ่ม
ป้าอุ่นพูดขึ้นมา พร้อมยิ้มอย่างมีความสุข คืนหนึ่ง หลังจากปิดร้านเรียบร้อย ป้าอุ่นนั่งอยู่ในบ้านบนตักของแก มีเจ้าถังทองนอนอยู่ แกค่อยๆลูบหัวมันแล้วพูดกับมันว่า
ขอบคุณนะ เจ้าถังทองที่แกมาสอนให้ฉันรู้จักความสุขของการให้ แกรู้ไหมว่า สมัยเด็กฉันกับแม่ลำบากกันมาก ข้าวก็ไม่มีจะกิน ไปขอข้าวที่ไหนเขาก็ไล่หนี บอกว่าข้ากับแม่สกปรก ไล่ข้ากับแม่เหมือนหมูเหมือนหมา เรื่องราวในวัยเด็กของข้ามันทำให้ข้าต้องดิ้นรนเอาตัวรอดให้ได้ ข้าต้องมีข้าวกิน ข้าต้องมีเงิน ข้าจะไม่ขอใครกินอีก แต่สิ่งที่ข้าทำ มันทำให้ข้าลืมหลายสิ่ง ลืมการให้ ลืมความมีน้ำใจ สิ่งสำคัญที่สุดที่ข้าลืมคือความสุข ความสุขจากการให้ข้าลืมมันไปจริงๆ ขอบคุณเจ้ามากนะที่มาทำให้ข้าจำมันได้อีกครั้ง
หลังจากที่ป้าอุ่นเปลี่ยนไป ลูกค้าก็เยอะขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ถึงจะกำไรน้อยลง แต่แกขายได้มากขึ้น ที่สำคัญแกมีความสุขมากขึ้น หรือนี่คือภารกิจที่เจ้าถังทองลูกแมวน้อยกำพร้า ถูกส่งมาทำ
ขอบคุณนะ เจ้าถังทอง
บางครั้ง คนเราก็แค่ลืมไปว่า ความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่การรับ แต่อยู่ที่การให้ ป้าอุ่นอาจเคยเป็นเพียงหญิงชราเจ้าระเบียบ ขี้เหนียว แล้งน้ำใจ แต่ลูกแมวตัวน้อยผู้ไม่ยอมไปไหน ได้ทำให้หัวใจดวงหนึ่งที่เคยแห้งแล้ง ค่อยๆกลับมาชุ่มชื้นอีกครั้ง ถังทอง ไม่ใช่แค่แมวกำพร้า แต่มันคือของขวัญที่ฟ้าส่งมาเพื่อปลุกบางอย่างในใจป้าอุ่น ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ความเมตตา ความอบอุ่น และความสุขที่แท้จริง บางที การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ก็เริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราเผลอมองข้าม อย่างแมวตัวหนึ่ง หรือหัวใจที่กล้าจะให้สักครั้ง ขอบคุณที่ติดตามรับฟังเรื่องราวของป้าขี้เหนียวกับลูกแมวกำพร้า ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในนิทานต่อไป จากเราและถังทอง